สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้
สวัสดีครับ
โอ้งวดนี้มาเร็วใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้ให้แนวทางสองงวดหน่อยนะฮะ ให้ไปหาซื้อกันก่อนถ้าซื้อได้
งวดเมื่อกี้แต่ของพี่มันเข้าแต่เราฟันไม่ถูกใช่ไหมคะ
มันจะคือผมได้จับตัววิ่งผิดตัวครับ แต่เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ครับเดี๋ยวใช้สูตรใหม่นะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่
เพราะว่าสูตรนี้ผมทำตั้งไว้3 งวดแล้วมันเข้าทั้ง3 งวดเลย
งวดเมื่อกี้เนี่ยหลุดทุกสำนักเลยค่ะ
ใช่ครับแล้ว สูตรเดิมไม่โอเคแล้วครับ สูตรเดิมหลุดแล้ว
อ๋ออันนี้คือพี่เปลี่ยนสูตรใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือสูตรนี้ผมทำตั้งไว้แล้วแหละ2 งวดนะงวดนี้จะเป็นงวดที่3ครับ
อ๋อแต่มันเข้าใช่ไหมคะพี่สูตรนี้
ผมนำเสนอให้ เข้าครับเข้ามัน4 4 4กับ4 5มันอยู่ติดกันเลยจริง
โอ้ ยน่าเสียดายเนาะ
ใจนะ4 4กับ4 5
ค่ะ ไม่เป็นไรงวดนี้แก้มือใหม่
ใช่ครับมันอยู่ติดกันเลย
เดี๋ยว
ใช่ครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว เป็นทางภาคใต้เป็นยังไงครับพี่ตอนนี้อากาศ
ตอนนี้ อากาศลมทะเลขึ้นนะครับ
หนูว่าหนูจะไปอยู่นะทะเลเนี่ยไปไวนี่แหละเร็วๆนี่แหละ
ก็ ครับ ก็อากาศดีอยู่นะถ้ามาก็มาได้อยู่ครับ
ใช่ไหม ฝนไม่ตกใช่ไหมคะ
ไม่มีฝนแล้วครับ
อ๋อหยุดตกละ
ใช่ครับ
แต่อยู่นี่ก็เป็นวันนี้หนาวอยู่นะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูจดแป๊บเดียว
แนว ครับครับ
ทานข้าวแล้วเหรอคะพี่
อ๋อเรียบร้อยครับผม
อ๋อโอเค
พอดีนั่งคำนวณไว้ตั้งแต่นั่น2-3 วัน2 วันนั่นแหละพอดีมันเข้านะสูตรมันก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไง
สูตรนี้สูตรใหม่
แต่ว่าผมไม่กล้าลงให้ก่อนสูตรเนี้ยเพราะว่า ผมเพิ่งได้สูตรมาใหม่ฮะเพิ่งซื้อสูตรมา
อื มค่ะพี่ สูตรใหม่นี้เข้ากี่งวดแล้วนะคะ
เข้ามาแค่2 งวดครับ
สองงวดติดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นพี่ว่ามาเลยก็ได้นะคะ
ข้างบนนะครับวิ่ง9กับ0นะ
บนเก้ากับศูนย์บนวิ่งเก้ากับศูนย์
ครับผม แล้วก็ผมจับคู่เด่นไว้นะฮะมีแค่3
ค่ะ
คู่นะฮะมี0
ค่ะ
95ครับ
95
05
05
แล้วก็75ครับ
75โอ้มีแต่ตัวสวยๆเลย
มีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
คือ3 ชุด3 ชุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุด3 ตัวบนนะมี305ครับชุดหนึ่ง
โอ้305นี่สวยนะ305
แล้วก็395ครับ
395
เดี๋ยวกันเบิ้ลไว้นิดนึงนะครับ005นะครับผม
อ๋อถ้าจะเบิ้ลนะคะ
ใช่ครับ
ก็ไม่แน่นะพี่
แต่ผมเน้นไป ที่395นะฮะ
395เลย
ครับผม
เลข95นี่ก็อั้นทุกงวด
ใช่
ค่ะ แต่ว่า สองตัวบนสามหางนี่คือไม่เด่นเนาะพี่เนาะ
คือเด่นเด่นทุกชุดเลยนะครับมันเด่นนี่คือผมตัดออกมาแล้วว่ามันได้แค่3ชุดเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อได้แค่สามชุดให้
คือเด่นสุดๆแล้วให้เล่นไปได้เลยครับที่3ชุดบนนะฮะ
โอเค ค่ะ
ครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างวิ่ง 1กับ8นะครับ
ล่างวิ่งหนึ่งกับแปด
คู่เด่นมี10แล้วก็21ครับ
10แล้วก็21นะคะ
แล้วก็84 82
84 82
88
88ด้วยถ้าจะเบิ้ลนะคะ
ครับวงกลมตัววิ่งไปที่เลข8นะครับผม
ล่างวงกลมที่แปดนะคะ
ล่างนะครับ ใช่ครับ
บนล่ะคะพี่
ข้างบนน่าจะเด่นทั้งคู่ครับ
อ๋อเด่นเด่นทั้งคู่
ไม่กล้าแยกนะครับข้างบนนะ
เก้าศูนย์มันเคยมาคู่กันไหมคะพี่เก้ากับศูนย์เนี่ยเลขวิ่งพี่
ถ้ามาคู่กันนะครับผมเสียว่า9ตำแหน่งน่าจะอยู่ที่หลักร้อยอีกสักหนึ่งงวดนะฮะ อาจจะเป็น 905ได้แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่หนูชอบอยู่นะ90เนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเก้าจะมาพี่คิดว่า
เพราะว่าถ้าจะมาน่าจะมาเป็นคู่โต๊ะนะครับ
อ๋อ
90นะฮะ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าคู่ท้ายผมปัก5ไว้ที่หน่วยบนแล้วนะฮะ
ค่ะหน่วยบนนะคะ
ครับหน่วยบนคือ5ครับหลักร้อยมี2มี5มี3ครับ
เดี๋ยวหนูขอหลักร้อยหน่อยนะคะเดี๋ยวนะคะ หลักร้อย
มี2มี5มี3 2ดับ5แต่ว่า2นี่มันยังติดเด่นอยู่นะเหลือ2กับ3นั่นแหละ5ดับนะฮะ หลักร้อยนะ
อ๋อ 253นะคะพี่
ใช่ครับ253
โอเค
ครับผม
แต่งวดนี้น่าจะมีแปดอยู่นะ
8ผมทำติดดับไว้แต่ถ้าใครชอบก็เล่นได้นะครับ
ใช่ไหมคะ
คือเอาไปใส่ที่คู่ท้ายได้เลยนะตำแหน่งน่าจะมาถ้ามาน่าอาจอยู่ที่หลักร้อยฮะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมให้เลขพิเศษไปชุดหนึ่งนะฮะเลขของกะเหรี่ยงนะครับ
อะไรนะคะ
เลขของกะเหรี่ยงพม่านะฮะ
เมื่อกี้เข้าเหรอคะ
เขาให้ผมมางวดก่อนก็544ตรงๆเลยฮะผมไม่ได้สนใจไง
เมื่อเมื่อกี้เข้าใช่ไหมคะพี่
คือเลขนี้มันไม่ใช่เลขของผมนะเลขกะเหรี่ยงพม่าเพื่อนผมให้มา
อ๋อเป็นเลขพิเศษนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเป็นชุด3ตัวนะครับ
มีกี่หางเอ่ยพี่
มีชุดเดียวเลยครับมันเป็นเลขทำเกี่ยวกับไอ้เนี่ยเกี่ยวกับเหมือนกับขันน้ำมนต์อะไรประมาณนั้นแหละของเขาอ่ะงวดที่แล้วงวดก่อนเข้า544นะฮะตรงๆเลย
ค่ะ งวดนี้ละ
คืองวดก่อนนี่คนไทยผิดเยอะนะแต่พม่านี่คือเหมาเลยนะพม่าเหมาแล้ว
อ๋อ โอ้ยขอให้มาสามตัว
พม่าถูกทั้งโรงงานเลย
โอ้โหงวดนี้ขอสักงวดเถอะ ขอให้ FC ถูกนะพี่
มี 839นะฮะชุดเดียวเลยพม่าให้มาครับ
แปด เลขพิเศษเดี๋ยวหนูเขียนว่าเลขพิเศษเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ FC ไปตัดเล่นด้วยแล้วกันนะฮะ83 89แล้วก็39อ่ะ
89มาอีกใช่ไหม
คือ3 ตัวเขาให้มา839นะฮะ
แปด 839เม็ดเดียว เมื่อกี้เข้าสามตัวตรงใช่ไหมคะ
เข้าตรงๆเลยครับของพม่าซื้อไม่ได้คูณด้วยนะ <laughs> ซื้อแบบ
โอ้โห 544นี่นะ
ตรงเลยอ่ะใช่
สุดยอดมาก
ผมไปดูบิลของเขาอยู่
โอ้โห
ซื้อแบบไม่ต้องคูณเลยพม่าแล้วเลขล่างเขาไม่เล่นนะฮะเขาบอกเล่นไม่ถูก
เลขล่างไม่ให้ใช่ไหมคะ
เลขล่างไม่มีครับ
อ๋อ
มีเนี่ยชุดเดียวเลยนะของพม่านะครับ
โอ้ยน่าสนน่าสนพี่
คือถ้าชอบก็
เมื่อกี้ถูกทั้งโรงงานเลย
ซื้อได้ ถูกทั้งโรงงานเลยครับโรงงานที่สมุทรสาครน่ะ
โอ้โห เขาได้เลขมาแต่ไหนเอ่ย
ไม่รู้ก็บอกว่าได้มาจากโน่นแหละประเทศ แถวแถวภาคเหนือนู่นแหละ
อ๋อ
มันมีแบบเพื่อนเพื่อนเขาหรือว่าอาจารย์อะไรสักอย่างเนี่ยไปทำเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นตัวแดงๆเลย544
อ๋อ เขาสร้างอะไรเอ่ยพี่เขา
น่าจะทำเกี่ยวกับเนี่ยขันน้ำมนต์อะไรสักอย่างเขามีอะไรของคือว่าวัตถุอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอันนั้นเยอะแหละ
อ๋อเป็นเลขพวกขันน้ำมนต์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วกี่งวดคะพี่
เขาบอกว่าเพิ่งทำมางวดที่แล้วอ่ะงวดแรกนะ
โอ้โห
เขาบอกว่าถ้าได้ก็จะได้ประมาณ 3 งวดอ่ะ
งวดแรกก็ งวดเขาขอสามงวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ยขอให้หนูถูกที
คืองวดนี้เป็นงวดที่2นะ
หนูจะร่วมทำบุญกับพี่เขาด้วย
ได้ครับ
โอ้โห839ขอให้มาตรงๆไม่มาตรงมาโต๊ดก็ยังดีเลยพี่
หน้าโต๊ะมาเดี๋ยวไปหมุนเล่นเอาเองนะครับให้
ใช่หมุนหมุน
FC ไปหมุนเล่นเอาเองนะครับ
แต่39มันก็มาของพี่อยู่เนาะ เนี่ย
ใช่ครับ
พี่ให้395
ใช่ใช่
เดี๋ยวหนูขอลองทวนนะคะพี่
ครับ
ค่ะเลขพี่เซียนแดนใต้นะคะบนวิ่งที่9กับ0นะคะ
ครับผม
พี่บอกว่าเด่นเด่นเด่นเท่ากันเลย หลักร้อยพี่ให้2 5 3ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็จับคู่บน2ตัวมี95 05 75 3ตัวมี305 395 005กันเบิ้ลนะคะ
ครับครับ
ค่ะเด่นไปที่395เม็ดเดียว
ใช่ครับ
วิ่งล่าง ส่วนล่างมี1กับ8ฟันไปที่8นะคะเลขวิ่งจับคู่2ตัวล่างมี10
ครับ
21 84 82กันเบิ้ล88นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะส่วนเลขพิเศษที่เขาถูกมา544เมื่อกี้นี้งวดนี้จะเป็นงวดที่2พี่ให้มาที่893 839
ใช่ครับ
โอ้ยขอให้โดนขอให้มานะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับผมว่า ดีมากเลยโห
สุดยอด โอ้โห
ถูกหวยปีเลยอะ
ค่ะ
ถูกเยอะด้วยนะถูกเยอะด้วย
ใช่ไหมคะเพราะเลขมันเป็นเลขเบิ้ลด้วยเนาะ
ใช่ครับ คนไทยถูกนะถูกแต่เลขวิ่งไง
โอ้ใช่ใช่พี่คนไทยส่วนมากเล่นแต่เลขวิ่งเนาะ
โอ้ถูกแต่เลขวิ่งไงนะทุนยังไม่ได้คืนเลยนะ
โอเค เวลาก็ได้แล้วพี่ให้พร FC เราเลยก็ได้นะคะ
ครับครับผมถ้าชอบก็งวดแรกของปีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม
ค่ะ ปีใหม่เนาะพี่
ครับ
ค่ะ งั้นก็รบกวนพี่เซียนแดนใต้แค่นี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวหนูโทรหาพี่อีกทีหนึ่งนะคะ
โอเคครับผมได้
ค่ะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ